อืม ผมกลัวใบพัดมันไปฟันต้นหินอ่อนจังเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาร่วมประมาณ น่าจะสี่ถึง สามถึงสี่วันนะครับเพื่อนๆนะครับก็คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะครับก็ที่ผมสัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับว่าคอนเทนต์วันนี้นะครับผมจะทำเป็นเครื่องบินปีก FPV แต่ว่า เดี๋ยวผมจะขอเป็นวันเสาร์ดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ช่วงเย็นเนี่ยกว่าจะไปถึงสนามนะครับกว่าจะบินนะครับก็เลยจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะลมแรงด้วยแล้วก็ฝนไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับผมก็เลย เปลี่ยนเป้าหมายนะครับมาทำเป็น DRONE FPV ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ ก็นั่งพูดนั่งคุยอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปบินให้เพื่อนๆได้ดูนะเดี๋ยวผมจะเนี่ยสนามนะครับ จะมีต้นไม้ ตามจุดต่างๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันจะมีเป็นช่องให้ลอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ทางด้านนู้นก็ก็ตรงกำแพงตรงนี้มาก็เนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอดตรงนี้มาแล้วก็ มามามาอ้อมศาลตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็อ้อมเอ่อตรงโมเอ่อตรงโต๊ะหินอ่อนนะครับ ตรงโต๊ะหินอ่อนนะครับก็จะบิน บินเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะบินได้ไหม นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ โจทย์วันนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่อย่างผมนะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับ จะบอกว่าในส่วนของโดรนเนี่ย ตอนนี้ผมไม่ซีเรียสอะไรแล้วนะฮะก็คือ ผมบอกเลยว่าลำเนี่ยผมกับตาสอนนะครับหรือช่องของคุณปู่ซูซ่านะครับ ก็ช่วยกันประกอบขึ้นมานะครับโดย คุณสอนเนี่ย ก็คือมีความรู้ความสามารถทางด้านโดยทางด้านโดรนเนี่ยโดยเฉพาะเลยส่วนผมเนี่ยก็กำลังเริ่มศึกษาอยู่แต่ก็รู้สึกแล้วผมรู้สึกเลยว่า ผมคงน่าจะต้องเจ็บอีกเยอะนะครับแล้วก็จุกอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยคิดว่าเออประกอบลำนี้มาให้แล้วผมก็มีหน้าที่แค่บินหาความสุขแล้วก็เล่นกับลำนี้ไปดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของการประกอบใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ทางด้านล่างนะครับติดต่ออ่า สอนได้เลยนะครับ สอนนี่คือสอสารารอเรือนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชาย ชื่อสอนนะครับ ช่องคุณปู่ซูซ่านะครับ ก็ไปติดต่อเขาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ทางด้านล่างนะครับ ใครที่อยากได้โดรนแบบไหนก็ทักไปหาเขาเลยนะฮะ ส่วนตัวผมเองก็คือผมก็มีแค่มารีวิว มาใช้งานมาบินมาอะไรให้เพื่อนได้ดู ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาเม้นแบบโอ้โหเยอะมาก ผมเข้าไปอ่านเนี่ย โหพี่นี่รู้จริงจริง ๆ เลยนะครับ ผมแบบ ผมจะต้องอีกยาวไกลเลยนะครับ เพราะว่า กว่าผมจะ เล่นจนคล่องจนถึงตีลังกานะครับบางทีก็อาจจะมีบินหายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ผมอาจจะต้องเวียนว่ายกันอยู่แบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์ นะครับ บินหาตั้งตั้งโจทย์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ บินลอดได้นู่นนั่นนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ ว่าผมจะบินได้หรือเปล่า แล้วก็ ใครที่อยากได้โดรนนะ ในส่วนของราคาเนี่ย ก็ มันจะมีแว่นนะแยกมานะครับ แว่นเนี่ยเราจะไปซื้อ อที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งกับผมก็ได้ หรือยังไงก็ได้นะครับ ก็จะมีเป็นที่ผมเล็งๆอยู่เลยนะ ก็จะเป็นของ Sky Zone ที่มันเป็นแบบว่ากล้อง เอ้ยมันมีจอภาพจอเดียวนะครับ อันนี้มันจะเป็นสองภาพ ผมก็กำลังจะไปเล่นแบบนั้นแหละ เพราะว่าเห็นผมเห็นตาสอนนะซื้อมาก็จะเป็นเป็นจอเดียว ผมว่ามันมองง่ายดีนะครับ แล้วก็แบตที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวพันห้า นะครับพันห้าสามเซลล์นะครับ ใช้เป็นแบบสามเซลล์นะครับ ก็วิธีใส่ก็จะใส่อย่างเงี้ย ปกติแล้วคนไม่ค่อยใส่สายสกีกันหรอกนะ แต่ผมว่ามันรู้สึกว่าผมอยากไม่อยากให้แบตเตอรี่มันกระแทกพื้นนะครับ ก็เลยจะต้อง จะต้องใส่ใส่เป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับวิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็พยายามให้ ซี จี มันได้ด้วยนะครับ แล้วก็รัด รัดแบตปึ๊บผมจะใส่เป็นแนวนี้แหละเพราะว่า มันง่ายดี เพราะเวลาตอนข้างหลังเสียบแบตปุ๊บเนี่ยสายสายสายไฟมันจะไม่มาโดนใบพัดนะครับ เดี๋ยวตั้งแนวนี้แต่ว่าผมก็จะใส่ขาสกีเสริมเข้าไปเพื่อที่จะ ไม่ให้แบตมันกระแทกพื้นไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวรองรับน้ำหนักนะครับ แต่ผมปกติผมก็ไม่เห็นมีใครใส่กันนะ นะครับ ก็แว่นเนี่ยก็จิกราคาหนึ่งนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สามพัน กว่าบาท สี่พัน ห้าพัน จนถึงหลักหมื่นนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าถามว่าพร้อมบินเท่าไหร่เนี่ยผมตอบยากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวลำเนี่ยก็บอกเป็นราคาเดิมนะครับ ติดต่อช่างสอนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นมี จี พี เอส หรือไม่มี จี พี เอส ก็แล้วแต่ แล้วก็วิทยุเนี่ยผมมาใช้ตัวนี้ นะครับ ปกติแล้วตัวนี้มันต้องบินไกลแหละ แต่นี่ในเรื่องของปัญหาต่างๆ ก็คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ก็คือบินผมมันก็ safety อยู่อยู่นะ คือพอบินปุ๊บสัญญาณหลุดมันก็บินกลับมาเองนะครับ ตรงนี้ผมก็โอเคแล้วแหละกับตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสว่าจะต้องบินเป็นสองกิโลสามกิโล ผมแค่มาบินเอ่อมาท้าทายว่าบินลอดช่องไอ้นู่นนี่นั่นได้ได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันสนุกไปอีกแบบนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ เย็นนี้นะครับ ก่อนที่จะใกล้มืดนะครับ เดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็เปิดวิทยุแบบนี้นะครับ กดค้างไว้
Welcome to H T X.
อ่ะ
Switch warning. Disarmed. Trailer off.
ต้องเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ กดตรงนี้ไปข้างหลังนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตที่ตัวโดรนนะครับ แบบนี้อุ้ยลมแรงอ่ะ ไม่รู้จะได้บินหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรีบบินให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน รอให้สัญญาณ จี พี เอส มันขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่ศูนย์ศูนย์ดวงนะนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะขึ้นนะครับ ประมาณแปดดวงอาได้แล้วนะครับ ไปบินเลยดีกว่าครับ เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ผมจะกดอัดคลิปตรงนี้ก่อนนะฮะหนึ่งสองสามนะครับ โอเค บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ จี พี เอส พร้อมอะไรพร้อมขึ้นสิบห้าดวงแล้วนะครับ โอเค ไปเลยครับ
On. Disarmed. Trailer on.
อ่าโอเค
On.
พร้อม ไป ก็จะไปแบบช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้สนามเด็กเล่นก็ไม่มีใครมาวุ่นวายผมนะครับ เป็นของผมคนเดียวแล้วตอนนี้ เออ แบตก้อนนี้มันเบาอ่ะ แล้วมันรู้สึกว่าเร่งนิดนึงก็ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ผมลอดไปตามช่องนี้แล้วนะครับ นะครับ ก็อ้อมต้นไม้ต้นนี้นะครับ กลับมาที่ตรง เอ่อ เดี๋ยวผมจะลอดตรงติดกำแพงเลย ดูดีจะได้ไหมฮะ โอ้ยเสียวอะเอ้ยได้ได้โอ้โหได้ครับได้ได้โอ้โหอ่าเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ บินอย่างเงี้ยมันกดดันมันบีบหัวใจนะฮะ ลมมาแล้วด้วยนะครับมันฝนกำลังจะมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลังศาลนะครับ หลังศาลแล้วก็กำลังจะอ้อมไปทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตรงโต๊ะหินอ่อนอีกทางด้านหนึ่งดีกว่านะครับ ก็เนี่ยครับ มาช้าๆมาช้าๆนะครับ โอ้โหมันแคบอ่ะ มันแคบอ่ะเพื่อนๆมันแคบมันแคบมันแคบ มันแคบมันแคบมันแคบครับ มันแคบแคบมากเลย โอ้ยไปได้ครับไปได้แน่อ่าตอนนี้เดี๋ยวตรงอ่าม้านั่งนะครับ ทางด้านหลังดีกว่า ทางด้าน จะได้ไหมจะได้ไหมโอ้ยได้นะอ่าด้านหลังนิดนึงนิดนึงนิดนึงด้านหลังนิดนึงโอ้ได้ด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหอ่ะเดี๋ยวอีกรอบอีกสักสองรอบนะครับแบตเตอรี่ก็ยังพอบินได้ตอนนี้บินไปหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวินาทีถึงห้าสิบแล้วนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวเอ่อไปอ้อมต้นนี้บ้างตอนแรกตอนแรกไม่ได้อ้อมต้นนี้นะครับ นี่ครับ ยากมาเลยตอนนี้ผมมองว่ามันต้องยากแน่นอนโอ้โหอึบอึบอึบเอ้ยภาพเหมือนจะหายนะฮะแต่มันก็ไม่หายนะครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้เดี๋ยวต้องผมต้องเงยหน้าแล้วผมไปก้มหน้านะครับ นะครับมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ในเรื่องของความไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมบินในในเขตจำกัดนะครับ ในในในสนามเด็กเล่นที่นี่นะครับเนี่ยครับ บินเป็นวงจรนะครับ มีตำแหน่งเอ่อมี เป็น mark เป็นจุดเป็นจุดว่าจะให้ลอดต้นไหนไปตรงไหนต่ออะไรยังไงนะฮะก็เนี่ยครับสนุกดีนะครับ อุ๊ยภาพมันเลื่อนขึ้นน่ะ ตกใจเลย เนี่ยตรงนี้แหละความยาก ท้าทายนะฮะนี่ไปตรงโต๊ะหินอ่อนแล้วนะฮะนี่ครับตรงที่ผมนั่งอยู่ ผมจะนั่งอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ อื ผมกลัวใบพัดมันไปฟันต้นหินอ่อนจังเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับว้าวผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็มานั่งนะครับมานั่ง มานั่ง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 ได้ไหมได้ไหม ได้นะครับโอ้ย มือสั่นนะมือสั่นอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง นี่รอดไปแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวพอมาถึงตัวผมแล้วผมก็จะจอดแล้วนะฮะ โอ้โหสนุกมากเลยอ่ะ อย่างนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราไม่ต้องไปบินผาดโผนผาดแผงอะไรมากมายนะครับมาฝึกสมาธิแบบนี้นะครับ บินลอดไอ้นู่นไอ้นี่นั่นนะครับสนุกดีนะฮะ นะครับภาพก็มีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนิดนึง เพราะว่าบินต่ำไงพอบินต่ำแล้วก็มีพวก ของมาบังนะครับ โอ้โห เดี๋ยวในคอนเทนต์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแนะนำกับมือใหม่ ว่าถ้าเราจะบินได้อย่างนี้นะครับเราต้องเริ่มต้นยังไงก่อนจริงๆแล้วนะผมข้ามขั้นตอนเลยนะ จริงๆอะผมมีขั้นตอนหนึ่งที่ผมจะต้องมาบอกกับเพื่อนๆนะครับวิธีการฝึกบินนะครับ เดี๋ยวเราขอรอดนี้ก่อน นะครับ ปึ๊บแล้วผมจะลงจอดหน้าผมเลยนะฮะนี่นะฮะ ปึ๊บบินไปทั้งหมดสี่นาทีนะครับ ยี่สิบสี่วินาทียี่สิบห้าผมว่าได้ถึงห้านาทีนะครับ แน่นะครับ นี่ครับตัวผมเองยืนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลงจอดข้างหน้า โอเคกดตัวนี้นะครับ นะครับก็ บินไปเรียบร้อยนะครับก็รวมประมาณห้านาทีนะครับเพื่อนๆ <laughs> สนุกมากเลยนะครับ <laughs> อุ้ยยุงกัดโอ้โห แดงแจ๋เลยนะฮะ นั่งอยู่ตั้งนานยุงกัดด้วยนะเพื่อนๆใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ ก็สนุกมากๆเลยนะครับคอนเทนต์วันนี้ก็ฝนกำลังจะมานะครับเดี๋ยวผมต้องปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะฝากทิ้งท้ายกับเพื่อนๆใครที่ กำลังจะอยากอยากจะเข้ามาเล่นโดรนนะครับผมก็จะแนะนำว่าอย่างผมเองผมก็เป็นมือใหม่อยู่นะ แต่เคยเล่นอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยก็คือตัวลำพร้อมชุดไฟเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน แต่ผมว่าอยากให้จัดประมาณ แปดพัน ไปเลยดีกว่านะครับ ก็ จบกว่านะครับเป็น จี พี เอส เลยนะครับแล้ววิทยุเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับจะเป็น Futaba หรือว่าจะเป็น FlySky อะไรได้หมดนะครับแต่ผมมาเล่นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะต้องค้นหา มาค้นหาตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบแบบบินไกลหรือว่าชอบบินแบบว่าเออเลาะลอดไอ้นู่นไอ้นี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะต้องมาบินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะจะเริ่มที่อยากจะบินแบบไหนก็น่าจะ ก็น่าจะเอ่อ ก็น่าจะต้องไปแบบนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ติดอ่าง แล้วก็ส่วนในแว่นนะครับก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับตั้งราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน สอง สอง สามพันก็มีนะ สามพันกว่าบาทก็มีใน ในแอปอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีขายกันทั่วไปนะครับ ผมก็จะบอกเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็เบ็ดเสร็จอ่ะก็ถ้าใครที่เริ่มต้นเนี่ยผมก็บอกเลยนะว่าก็จะอาจจะอยู่ที่หมื่นกว่า นะครับ ก็ลงทุนครั้งเดียวก็คือจบเลยนะครับเรา เราบินแค่นี้นะครับก็พอแล้วนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ นะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงและเล่นยากไหมนะครับบอกเลยนะว่าอย่างเงี้ยก็คือเป็น พื้นฐาน ที่จะเอาไปต่อยอดเล่นเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาบินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหมุนหางเอียงซ้ายเอียงขวาเดินหน้าถอยหลังก็อาการเดียวกันกับเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีล็อกความสูงเหมือนพวกโดรน ดี เจ ไอ นะครับโดรน ดี เจ ไอ เนี่ยเราแค่ปล่อย stick คันเร่งมันก็จะคาอยู่อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คาอยู่เหมือนกันแต่มันก็จะไม่ได้อยู่กับที่เหมือนเป็นพวก ดี เจ ไอ มันก็จะมีมีมีแถนิดนึงแต่คือมันก็จะคุมง่ายกว่านะครับถ้าใครที่ อยากจะเล่นฮอแต่ก็ไม่มี ไม่มีพื้นฐานนะครับ นะครับก็มาเล่นโดรนแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราบินเก่งแล้วเลยแล้วเราก็ไปเล่นฮอแต่ว่าในส่วนของการบินเล่นเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะควบคุมได้นะครับควบคุมได้แต่ว่าถ้าเรา มองใส่แว่นไปปุ๊บเนี่ยเราต้องมาฝึก hop ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาทำเป็นคอนเทนต์แนะนำให้อีกทีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ฝึกมาแบบนี้แหละ การใส่แว่น การถอดแว่นมองด้วยตาเปล่า มันจะแตกต่างกันอย่างมากมายเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะเวลาเรา hop อย่างเงี้ย คือมันจะเห็นทุกอย่างสรีระนะครับเห็น เห็นทุกอย่างเลยเราก็จะรู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่แว่นปุ๊บเราจะเห็นผ่านกล้องตัวนี้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้อาการของโดรนเราเลยว่าโดรนของเรามันถอยหลังอยู่หรือว่ามันเอียงไปซ้ายเอียงไปขวานะครับตรงนี้แหละที่ผมอยากจะมานำเสนอกับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปถัดๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะ แล้วก็ใครที่อยากได้ติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรของช่างสอนนะครับทางด้านล่างนะครับก็ติดต่อช่างสอนได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมก็มาแนะนำกับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์บินเล่นแบบนี้ไปตลอดตลอดนะครับเพื่อนๆโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm